เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2567 เวลา 17:50 น.นายสิทธิศักดิ์ อภิกุลใจสุดในอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้อ่านตราตั้งเจ้าคณะตามป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แต่งตั้งท่านพระครูปลัดนันทวัฒน์ พยุงศักดิ์ธีรธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าแดดเป็นเจ้าคณะตำบลป่าแดด โดยก่อนที่จะมีพิธีอ่านตราตั้งได้จัดตั้งขบวนแห่ตราตั้งเจ้าคณะตำบลแล้วเคลื่อนขบวนอันตราตั้งเจ้าคณะตำบลป่าแดดเข้าสู่ในวัดป่าแดดจากนั้นท่านพระครูนันทวัฒน์เข้ากราบถวายสักการะธูปแพรเทียนแพรต่อหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ทั้ง3รูปแล้วจึงเข้าสู่พิธีอ่านตราตั้งเจ้าคณะตำบลจากนั้นเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้มอบตาตั้งเลขาและผู้ช่วยเลขาเจ้าคณะตำบลป่าแดดพร้อม2รูปจากนั้นท่าพระครูปลัดณัฐวัฒน์เจ้าคณะตำบลป่าแดดพร้อมด้วยคณะศรัทธาเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยแต่พระสงฆ์ในพิธีสำหรับพิธีรับตราตั้งเจ้าคณะตำบลป่าแดดในครั้งนี้ได้มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมพิธีกันจำนวนหลายรูปสร้างความปลื้มปิติให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาตลอดจนคณะศรัทธาสาธุชนของวัดแดด
จังหวัดเชียงใหม่ มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตตำบลของตน ตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณ วันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2567 พระเทพมังคลาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่